ลูกขอตั้งสาจาธิฐานกับรักนามบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตารักนามบารมีโลกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับตั้งแต่พระพุทธเจ้าประถงองจพัดในอดีตจนุองจุบันบารมีโลกของพระปัจเจกพทธเจ้าพระภพธิสัตว์พระธรรมภริยส่นทั้งหลายบารมีโลกของภริยาบุคคลทั้งหลายตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตขอบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตามาเป็นที่สุด ขอลาราานบารมีนทั้งหมดทั้งมวลแพร่ไประตูภูมิต่างๆทั้งหลายด้วยทั้งสามฤกษ์ธาตุอันประกอบด้วยไหกชั้นพรมิีสิบชั้นที่พร้มด้ชั้นฟ้าสมุทรทั้งเบือแสงกตฏิจักรวาลห้พนวเทวที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ดวหลวงปู่ดูหลวงตามาได้พรมเทวที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยตั้งแต่อดีตจนถึงจะบานและอนาคตท่านผู้พิณเจ้าฟ้าด่านท้าเจตุมหาราชทั้งสี่ให้ย่อมจะพร้อม ดยบริวารพระศรีสยามในวันที้ร,ราชูพระองค์วีรบุรุษและตีทั้งหลายที่เข้าปกปั้บใส่แผ่นดินสยามโอปติกาทั้งหลายพระฤาษีและบททั้งหลายสัรเจ้าพ่อหลังเมืองดุสุขจังหวัดพระซึ่งเมืองพระทรงเมืองพอระหูระหกเจ้ากุมภารีแม่พระเทวีแม่พระคุขาพระบรมพาพระรุนพระอุเชพรพระบริวารพระยาคุเพลานาพร้อมด้วยบริวารคนท่านเชื่อมรับแลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลที่ยัางศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเข้าใจเคุยถ่านไว้ ขอหลวงปู่ได้เปิดเมตตาน้อมนั้นทั้งหลายมังกุเสบบหายใจพัดพร้อมก,กับเพราะเข้าใจานัก,กบวชอยู่ที่เถิดพูดทั้ทงชีวิตต้องมีปุชิมีทำมังชีวิตต้องมีปุชิมีสั่งครั้งชีวิตต้องมีปุชิมีพุทธังวันธามิทำมังวันธามิสั่งคงวันธามิข้ารูปปัจฉาจหลียวคนธามิมาตราปีตุคุณวันธามิพระเตยสีขาวคุณธรรมีนาโม,มต,าาตัสสะภะคะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธ拉萨นะมโมต,าาตัสสะภะคะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธัสสะ นาโมตัสตะตส,ส,สะภะคะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคชามิธรรมังสารนังคชามิสังฆังสารนังคชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคชามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคชามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคชามิตติยัมปิพุทธังสารนังคชามิตติยัมปิสังฆังสารนังคชามิตติยัมปิธรรมังสารนังคชามิตติยัมปิสังฆังสารนังคชามิปานติปาตาเวระมิณิกขาะทระสารไมเดามิ อาทินาธานาเวลมนีิีขาบพทังสมาธิมีกาเมสุมิชาจาราเวลมมนีศีขาบลังสมาธิมีเมื่อสาวปทาเวลมมนีศีขาบพทังสมาธิมีสุราเมรยามาชอปะมาณฐานาเวลัมมนีศขาบพทังสมาธิมีอิมานีปเจสิขับพลานี้สมาธิมีอิมานีปเจสีขาบพานี้สมาธิมีอิมานีปเจศิขับพัานี้สมาธิมีสี่เลยนะสิเคีนีสีติยาติสี่เลยนะพอขสพปทา สีเรนันนิพพิยติตัสมาสุเทนโมตัสสะภควาโตอรหตโตสมาสัมปนัสสะนโมตัสสะภควาโตอรหตโตสมะสัมปนัสสะนโมตัสสะภควาโตอรหตโตสมาสัมปนัสสะ ทังลาหังกลโมิทั้มังลหังกลมิังคั้งลหังกลโมิน้โมพุทิสตโตคันเตมายาอิติวาน้โมพุทิสัตโตคันตตมายาอิติวาน้โมพุทิสตโตคันเตมิติวาน้โมพุทิสตโตผมปะโยนโมพุทิสตโตผมปะโยน้โมพุทิสตโตผมปะโยโยโสมเผจิตเตนะพูทัดมินปบบปะกโตไม่ยม่ยเขามาทำเองจะตานโทสองสปาปัง มินาสตเยทโธสหมิดจิเตนะธรรมมีปะปากโตไม่ยากเขามาทำอีกตาสงกับปะป้าปางมนาสตยโสหมิจิเตนะสังฆบมีบอโตไม่ยากไม่ยากเขามาทำอีกตาโสงกับปะป้าปางนสต นมโมพุทธายะพระพุทธไตรัตานายามนีนภารัตส,สีสหัส,สัตวธรรมาพุทโธธโม,มสังโฆยะทัพโม,มนะพุทธาภิชาธมวิชาสังฆาภิชาอิกิทานาวะละคัตางสีวลีจามาเทลังหมัมมัมนธามิโทระโตอะนะมิฮัตติยูหัมนมนธามิสัพพระสพุทธาธม,มันสังฆาภิเชมิ นโม,มพุทธาย,ยาพุทธาเตยรัตนายามีนภรัตสีสาสะสุทธิธรรมาพุทโธธรรมสังคโฆยาทาราภุมนาพุมทพุชานามาชาสังฆวิชาอคีทานาวัลคันทังศิริจามาเทลังอวันธมิทุระโตอวันธมิทัตโตโยอวันธมิสัพสพโสภุษารธรรมาสังฆพุชิมิ นมมพุทธายะปะพุทธไตรตัตนยานันนีนภลัสาศีสาสาสุธรรมาพุทธธรรมเสังคุยะระโโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบ,บูชาอา,าคีทานังวะรักันธังสีบริจัมมเทลังอวันนามิธุระโตห์หานามิหะตโยห์อวันนามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆวิเบบชมิ นโมเพรไฑยาภวธาติลตนาญานมีนภรสีสาสะสธรมาพุทธธรมสังโฆยะาบูณ์ผู้ทธาผู้ชนะธรรมงชาติสังฆาบิชาอาคีท่านังว่ากันทังสีวลิจามาเลังวันธามีทุลโตหอานธามีหัตจะโยหอวนธามีสัพโสพุทธธรรมสังฆาบิเชมีนโมเพรทฑยาุวธาตรลตนายามีนุภา สีสาสะตสิธมพุทธะธรรมสังโฆญาตบโม,มูนาะพุทธนนวิชาธรรมวิชาสังคาบุชาอาคีทานาังวัลขะทังสีบริจ,จมามณีลังันณามิธุระโตอาหามิหัตตโยของนามิามสปะสุพุทธะธรรมสังคาบุเชมิณโมพุทธายาพุทธะไตระตานยามนีนภรศีสาสะตสุธมพุทธะธรรมสังโฆญาตบูมนาพุทธวิชาธรรม,มวิชาสังคาบุชา อคีทานนวรจจาคัทังสีบริจามันเทลังอวันธามิธุระโตอหมนันธามิัตาโยอหันธามิสะพโสพุทธะธรรมสังขปิเชมินโมพุทธายาภูริธาติลาตายนมณีนภะรัสสีสะสะสุธรมาพุทธธรรมสังโฆยะธรรมวนะพุทธบุเชยธรรมชาสังฆปิชาอ,ค,าชาอคีทานนวราคัทังสีบริจ,จมา,ามันเทลังอวันธามิ ทุลโตอ่นานธรรมิฮัตเตโย,ยหันธรมีสัพพโสพุทธาธรรมะสังฆาบุญเชม,นนาามนีนัโมพุทธตรยพระพุทธไตระตาณียามีนอมพลัดสีกษา,าสะสุทธามาพุทโธธรรม,มสังโฆยะระภุมวนาพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆวิชาอคีธานตังวะละคันทั้งสิบลิจมะเ,เลลังอ่นามิทุลโตอ่นานธรมิฮัตเตโยหอนธรมิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆาบุญเชมี นโมพุทธายะพุทธาไตรัตนายามีนภรัตสีสา,าสะเสถิธรรมาพุทธเถโทมุ่งสังโฆเยตระปุโมวานาภูเทววิชาธรรมวิชาสังฆวิชาอาคีทานาวรลคันทังสิบิจัมภเนหลังอนามิทุลโตอ่อนนามิหัตจะโยอนามิสัสพโสพุทธาธรรม,มสังฆวิชมินมนโมพุทธายะพุทธไตรัตนายามีนภรัตสีสา,าสะเสถิธรรมา พุทธทธรรมวสังโฆยะทบุโมนะพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆวิชาอคีธานังวะละคันทังสิบรีจะมเดระนามตทุระโตะนามิหัตติโยห์นามิสัพสโสพุทธาธรรมสังคบุเชมีนโมพุทธายะพุทธฏเตรละตานายามีนุมภาละสีสะหัสสะสุธรรมาพุทธทธรรมสังโฆยะทบุโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวัลคันทังศีริจามันเทีหลังวันธามีโทษตัวน้ำไมิให้แต่ยู่วันามีสัพปะโสพุทธธรรมะสังฆพิชิมีนโมพุทธายาพุทธตาลปตนายามณีนุภาพศีสรสะสุธามาพุทธธรรมสังโฆยทาโผโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวัลคันทังศีริจามันเทีหลังวันธามี ทุรนะตโต้นามิหัตถยุนนะมิสัพพสุบุษฐธรรมสังฆาปุชเชมีนโมพุทธายะประพุทธเตรัตนายามนีนภะรัตส,สีสาสตสีรธรรมาพุทธะธรรมสังโฆยทั้นะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆารบูชาอักคีทานาังวัลคันทังสีวลีจามันเดรังวันธามีทุระโต้นาะมิหัตถยนุนนะมิสัพพสุพุทธธรรมสังฆาปุชเชมี นโมพุทธายาพระพุทธาเตยรัตนายามณีนพรัตน์สีสาหัสสุทธธรรมาพุทธโอธมโมสังโฆยะทัภูมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอังคิดทางว่าแั่งทางศีลวิจจะมาเทรังอหันทามิทุรโตอหันทามิหัตติโยอหันทามิสัพพโสกุทธาธรรมะสังฆาบเชมี นโมพุทธายะพุทธไตรัตนนยามีนภรัตสีสหัสสิธรรมาพุทโธธรรมสังโฆยทธาบุโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากิทานังว่คกันทังสิรีจามเดรอ่อนทามิทุลโตอหอนามิหัตติโยอหอนทามิสัพสุพุทธธรรมะสังฆบิชมินโมพุทธายะพุทธไตรัตนายามีนภรัต สีสหัสสะสุธรรมมาพุทโธทธรรมสังโฆยะทบุโมนาพุถะบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคีทานังวะัลคันทางสีวุีจะมาเในอหอนธามิทุลโตอหอนธามิฮัตตายุอหอนธามิสรรพสุบุตธะธรรมะสังฆบุชามินโมพุทธายะพุทธตาลตนายาณีนภรัสสีสหัสสะสุธรรมมาพุทโธทธรรมสังโฆยะทบุโมนาพุถะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวัลคาทางสีวรีจัมมันเอรังวันธามีทูลโต้อาหารทามิัตโยหันธาม,มีสัพโสพุทธธรรมะสังกัปุชิมีนโมาาพุทธายะภะวัตเตระตนายามนีนภรัต สิสาหสัตสุธรรมาพุทธธาตโมสังโฆยธาตุโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวัลคันังสิวลีจัมมัเทรังวันธามิธุลโตอัหันธามิหัตตโยอัหันธามิสัพพโสพุทธธรรมาสังฆปิเชมินโมภรไชยภูษาไตรัตนายามีนภรพลด สีสานสัจสุธรรมาพ,ทโทโมรนะพุทธโธธรรมโอสังโฆยะระโวนะพุทธาพุชารามาพุชาสังฆาพุชาอ์อคีทานาวรลคันทังสิวดิจามเดลังวันามิเรืโตวันามิาตะอยู่วันามิสัพพสุพะธรรมสังคาพุชินีนโมพุทธายาพุทธาเตยรัตนายามนีนภรัตสีสศานสัจสุธรรมาพุทธโธธรรมโอสังโฆยะระโวนะ พุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอากีทานังวรลคันธังสีวลีจามเทรังวันธามิทุรโตหันธรรมิฮัตติโยวันธามิสัพพปสุปุถะธรรมะสังฆบูชิมินัโมพุทธายะภะวุทธะไตรัตนายามีโนภารัตสีสัตสุธรรมะพุทธะธรรมสังโฆยะทะบุโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอากีทานังวรลคันธังสีวลีจามเทรังวันธามิ ทุลโตหะนามิฮัตเตโยหนามิสัพโสพุทธธรรมะสังคปริชมินโมพุทธยาพุทธไตรัตนาญาณนิโนภรสีสาสสุธรรมาพุทธโธธรรมสังโฆยะทบโมนะพุทธวิชาธรรมะวิชาสังคปริชาอคีทานังวรคคันธังสิริจามเทรามิทุลโตะนามิหัตเตโยนามิสัพโสพุทธธรรมะสังคปริชีมิ นโมพระยาภูธาเตระตานัยามีนนพรสีสาสสุทธรมะพุทธอธรรมะสังโฆยะทัุโมนะพุทธบุชาธรรมะชาสังกบุชาอากีทานนวราคันทังสิวรีเจมันเทลาันธามิทุรโตะมิฮัตติโยธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังคาบุเชมินโมพระยาภูธาไตรัตานัยามีนนพรสาสัสสุทธามา พุทธโอธโมสังโฆยธบูโนะพุทธบูชาธมาบูชาสังฆบูชาอคีทันนวราคันทังสีวรดีจามเทลังมณีธุละต้อนธรรมิฮัตติโยนังมิสัพพะโสพุทธาธมาสังฆบุเชมินโมพระยาุทธาใจราตนายามีนุพรัตสีสะสะสีธรมาพุทธโอธโมสังโฆยธบูโมนะพุทธบูชาธมาบูชาสังฆบูชา อคิทานาวรคันทังสิวลีเจมันเทลังอนทามิทุลโตอนธรมิฮัตติโยอนธมิสัพโสพุทธะธรรมะสังกับพุชิมีนัมโมพุทธายาภาวธาเตระตานายานมเนนุราสีสัสสุธรมาพุทธะธรรมะสังโฆยะท้าวมุนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังกับบูชาอคีทานาวรคันทังสิวลีเจมันเทลังอนามิทุระโตนธมิฮัตติโยนธมิสัพโส พุทธธรรม,มสังฆพิชิตสัพเพพุทธะสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพาะปัตตาปัจเจกานจะยังพลังอาหารตอนจติชนะละขัมภารมิสัพโสสัพเพพุทธะสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพาะปัตตาปัจเจกานจะยังพลังอาหารตอนจติชนะละขัมภารมิสัพโสสัพเพพุทธะสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพาะปัตตาปัจเจกานจะยังพลังอาหารตอนจติชนะละขัมภารมิสัพโส พุทธังที่ท่ามิธ่ามังที่ท่ามิสังฆาที่ท่ามิข้าพเจ้าอย่านี้ชดจำทอนผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกอภัยผู้ละนำประสองไปด้วยเพื่อสูงสุดของอำนาจนามรมีร่วมแห่งพระพุทธเจ้าทุทัวองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุทัวองค์เลียส่งเฉภูมิพุทธิสัตว์พระมัจชพทุทัวองค์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยสืบเรามีหลงทั่วหลงดูขอรามีลมอันที่สึกไ,ได้ทั้งหมดนี้ปวดจงแพทไปถึงพระพุทต่างๆโดยทาสามเดียวกานอันประกอบนับนับแต่บรรพุสรเขมที่โลกภูมิอันประกอบด้วยหกชั้นพบรัตสิบชั้นที่สถิตลาฝาสมุดในมือแสงกุฏิจกักรวาลให้พูมที่เกี่ยวข้องกับหลงทั่วหลงดูที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจา้าตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต พ,าาพยินเจ้าฟ้าร่ายจตุโลกบาลทั้งสีพ่พยองเจ้พาพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นพระเสียงเทวดาธิราชถวายองค์ดวงวิญญาณแห่งระเบิดวัตตีที่ข้อบกภาษาพิธแลสานเจ้าพระหลงมรดจักรพระสื้งเมืองพระสมืังพระหลกเจ้ากุมารีแม่พระธนีแม่ของแม่พระคงคาแม่พระโพสศพพระพิงพระพายพระบริวาพระยาคุพิษา,านาพร้อมบริวารคนท่านเชื่อมและรแลัยไสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยถวาย ขอเทพเทวะและสารว์ทั้งหลายที่ดได้นามได้ไม่ได้เหนามเพียงในวรสารสามเอตุคูณทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับเหมืองส่วนผมบุรมีที่ข้าเจ้าได้มาเผอมาแล้วทั้งแน่ดีประจำนเป็นเรื่องที่พอจุดโตตัวทุกท่านเทินข้าเจ้าหรือยีจะจันทรสองเพื่านรับดูและศาสนายกอภพุทธพระธรรมสงฆ์ที่พู้ึงสูงสุดขอร่ำลาทางนามบารมีลุงแห่งพระพุทธเจ้าทุโธองค์พระธรรมพระปฏเจต พุทธเจ้าทุกทุกองค์พระแลสงเชิมภูมิพระภูริสัจพระมาจพัททุกทุกองค์ตั้งแต่ดีเจหถึงมัจบันและอนาคตโดยให้สุดบรมีหลวงหลวงทัว่วหลวงบูดูขอได้เปดิดลงกลาลังบูบรามินสิทัศน์ในแก่ทานสิ่งนี้ขัม,มาปัญญาเรียขันติจัจเจีานไม่ตาบียาักของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้กำลังเป็นกำลังให้มีของห้องตัวในทุกทุกเรื่อง An, อดีติขัดขอยข้องตัวได้ข้องตัวอยู่แล้วขอยข้องตัว so ย, ain, the, ยี่ขึ้นไปคือ <ffffff>? ชั้นระบอยากของเมืองระดับความโจอไม่มีไร้ก้อยรอคอยจุดได้เมื่อเกิดข้าพเจ้านับแต่ปัานนี้ตราบจนเข้าสุนันทิพาเธอและโดยเฉพาะขณะนี้ขอข้าพเจ้ามีความข้องตัวเรื่องหน้าที่การเงินข้าพเจ้าดิเงจานาสอนผู้ยอมรับนบุราสาษะโยอภุพทธพระธรรมประสมประที่เพิ่งสุดขอน้อมระท่านำบารมีลมแห่งพุทธเจ้าทุกตัวพระองค์พระรมพจรเจตพุทธเจ้าดูทงวันฤทธเสียงผงพระพุทธศาสนาพระเจ้าตรุ์ ตั้งแต่ดีจนถึงจะมาไดนาคตโดยมีบารมีหลวงทั่วหลวงรูผมไปอยบ่พิสุดขอได้โปรดยกเจ้ขอขับเจ้าขึ้นสูปป่กัมขันสี่สิบพระวิตรทั้งห้าพระวิปัสสยานเก้าขอพระกัมขันสี่สิบพระวิตรทั้งห้าและพระวิปสัญญปสสยานเก้าจะมาเกินในกา,รรา,านนตะวานในวจีทวันในมโนทวันของข้าพเจ้าในกับุดยืนเถิดขอได้โปรดยกเจ้ขอขับเจ้าขึ้นสู่เปิดโลกสามมิติรูปภาพวัตฏาร์ต่าง,าง,างๆเหตุเลยหมดอดีตอนาคตและปัจจุบจันทุกขจิตที่ผ่าน,นทายจะรู้ให้มันเราชัดเจนแจ่มใส ละกรณีต่วาวความจริงดูปการเหตุใดจะเพึงเกิดแก่ข้าเจ้าขอยข้าพเจ้าได้ดูเห็นน้ำต้มจิตไปตับประไรก็ะบาดีเถิดอาหารสุขี่โตมีขอยข้าเจ้ามือของสุขนี่ทุกโขมีปัสจากขอทุอวิลมีปัสจากเวนอภิย,ยปัชโชมีปัสจากตาลาวข่อยเป็นท้งปวงอันที่ขโขมีปัสจากตัวแกตจวใจสัวเกียตันหลานตุก รามีมีความสุขกกรสุขใจรักสดติงรันจาทวายสังสิ้นเถิดจาเป็นสตาสัตว์เท่าหรได้เป็นผลึกเกิดแก่เจ็บตายด้วยแก่ทั้งดสิ้นอวิลาหอตูจงะสมสุขเถอย่าได้มีความอย่าได้มีเวรต่อการละกันเลยอวิยะปัชานตูจงประสมสุขเถอยอย่าได้มีความุกสุขใจเลยสุขีตาน้าหาตูจงมีความสุขกสุขใจแล้สดเตินรับนจากทวายสัสิ้นเถิดอีทางเมมาตาปิตูนะหอตู สุข ki, ีตาตูมัตาปิตาโลขอสูงนี้จำแก่มาดาบิดาของข้าพเจ้าเคยมาดาบิดาของข้าพเจ้ามือของสุอิธัมเมยตินาหกตูสุขีตาตูยาตะยูข้อสูงนี้จำแก่ยาเหน่ของข้าพเจ้าขคยยาทาราของข้าพเจ้ามือของสุอิธัมเมคารุปบชเชเลียหกตูสุขีตาตูคารุปบชเจเลียข้อสูงนี้จงแก่ครูเบชเชจ้าของข้าพเจ้าเคยครูวิชเชจ้าของข้าพเจ้ามือของสุอิธังสัพ์คเบวตานลียหกตูสุขีตาตูสเปสตา สเพเรวาขอสุนี้จงแก็ิเวทไายหอให้วเท่าไห่มีความสุขอีทางสัพปพเวตานังตุสุขีตาตูสเพเวตาขอสุนี้จงเก็เปาไหขอใเปทาไมีความสุขอีทางสัพพะวรลยนางหตุสุขีตาตสเพเวรีขอสุนีเจ้าสุนีเท่าไหร่ขอให้เจ้าุนีเท่าไหร่มีความสุขอีทางสัพปสตานังตุสุขีตาตสเพเพสตาขอสุนี้ จงสวมแก่สัตว์ยสัตว์ทะเลของสุขขึ้นหน้ากันเถิด